สวัสดีครับพบกับผมแล้วนะครับกับอาจารย์เชนชัดเจนกับดวงชะตาในวันนี้นะครับดวงชะตาในวันนี้เป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับดวงชะตาที่เกิดวันจันทร์เป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับคุณคาดหวังมากแต่คุณคาดหวังกับโปรเจกต์ของคุณคุณคาดหวังกับงานของคุณมากเลยนะครับงานช่วงนี้คุณเนี่ยอยากจะจับงานง่ายๆคุณคิดว่างานในนี้มันง่ายนะครับคุณที่จับมันโอ้โหแต่ที่ไหนได้ฮะบรรลัยไส้ครับสุดยอดนะฮะสุดยอดยังไงโอ้โหตีกันเละคุณคิดว่างานนี้มันง่ายๆงานนี้จบง่ายๆเนี่ยงานนี้มันยากกว่าที่คุณคิดเยอะนะครับเป็นงานที่คุณคาดหวังว่ามันจะจบเคลียร์รับทรัพย์รับตังค์แต่ที่ไหนได้ครับไม่ได้รับทรัพย์รับตังค์อย่างที่คุณคิดนะครับมีแต่ปัญหาเข้ามาเกี่ยวเนื่องกับตัวคุณมีแต่ปัญหาเข้ามาให้คุณกังวลใจมีแต่ปัญหาเข้ามาให้คุณปวดหัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนวันจันทร์นะครับอดทนนะครับเดี๋ยวก็ผ่านไปครับคนวันจันทร์ครับดวงชะตาที่เกิดวันอังคารเป็นยังไงเรามาดูกันครับช่วงนี้ดูสัญญาดีๆนะคุณจะทำอะไรคุณข้อตกลงคุยคุณคุยกันให้เคลียร์นะระวังนะครับระวัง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 จะมีปัญหาภายหลังนะระวังว่าเขาจะเอาคำพูดของคุณมาเล่นงานคุณภายหลังให้คุณตอบแบบละเอียดรอบคอบนะครับและตอนนี้คนวันอังคารหมุนเงินเก่งมากมีเงินเข้ามาให้หมุนนะครับมีเงินเข้ามาให้พลิกซ้ายพลิกขวาหมุนหน้าหมุนหลังกระเป๋าซ้ายออกกระเป๋าขวากระเป๋าหน้าออกกระเป๋าหลังตอนนี้คุณยังดีนะที่มีเงินให้หมุนหมุนได้ก่อนหน้านี้เนี่ยโอ้โห คุณนี่กรอบจะไม่รู้จะกรอบยังไงเลยครับคนวันอังคารตอนนี้ให้ระวังเรื่องสัญญานะครับคนวันอังคารครับดวงชะตาที่เกิดวันพุธเป็นยังไงเรามาดูกันครับอืมอืมช่วงนี้ พึ่งที่บ้าน กลับบ้านนะไปเจอผู้สูงอายุไปเจอผู้ใหญ่กลับไปทำไมฮะขอตังค์ <laughs> ขอความช่วยเหลือหน่อยนะครับช่วงนี้เพราะอะไรช่วงนี้นะคุณเนี่ยเรียกว่าอยากจะหมุนเงินกระแสกระแสเงินสดคุณไม่พอคุณก็ต้องไปพึ่งที่บ้านคุณนะครับไปพึ่งผู้ใหญ่คุณเพราะโปรเจกต์คุณคุณวางไว้ใหญ่โตมากเลยแต่โปรเจกต์เนี้ย นะไม่ว่าผู้ใหญ่คนนี้จะเป็นใครแต่คนนี้เขาให้เงินคุณได้ให้ทุนคุณได้นะครับคุณรู้นะครับว่าคนนี้ให้ทุนคุณได้เพราะคุณคิดว่าความฝันของคุณมันยิ่งใหญ่ฮะแต่ว่าเงินก็ต้องใช้ก้อนใหญ่คุณก็ต้องกลับไปพึ่งที่บ้านและอีกอย่างหนึ่งนะครับการที่คุณไปพึ่งคราวนี้คุณอย่าลืมของฝากติดไม้ติดมือไปด้วยนะครับคุณพุทธครับดวงชะตาที่เกิดวันพุธกลางคืนเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับลำบากเนาะช่วงนี้ วางกับดักตัวเองนะครับคุณทำงานคุณวางแผนอะไรอ่ะคุณวางยาวางหมากตัวเองทำไมช่วงนี้นะโอ้โห เขาให้คุณไปสู้ไปรบไปปรบมือดันวางหมากตัวเองนะครับแก้ไขปัญหาที่ตัวเองวางไว้สมมติว่าคุณทำงานเอกสารคุณทำงานเอกสารวางยาตัวเองนะเพราะฉะนั้นคุณต้องนั่งมานั่งแก้ใหม่หมดเลยนะครับแต่การแก้ไขครั้งนี้มันเป็นผลดีนะเพราะว่าคุณได้ผ่านการ edit จากบอสคุณได้ผ่านการ edit จากนายทุนคุณหรือ edit จากหัวหน้าคุณเรียบร้อยแล้วนะครับว่าคุณต้องแก้ไขตรงไหนพอแก้ไขเสร็จแล้วโปรเจกต์นี้ก็จะ run ไปได้ดูดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คนวันพุธกลางคืนน่ะตรวจงานดีๆหน่อยครับใช้สตินิดนึงครับคนวันพุธกลางคืนครับ ดวงชะตาที่เกิดวันพฤหัสเป็นยังไงเรามาดูกันครับคาดหวังมากเลยเนาะเพราะว่างานเยอะงานเยอะรายได้เยอะทุกอย่างเยอะไปหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยคนวันพฤหัสช่วงนี้คุณตั้งใจที่จะทำงานนะครับงานของคุณในช่วงนี้มีงานที่ค่อนข้างที่จะโปรเจกต์เยอะมากทำไม่ทันนะค่อยๆทำงานไปนะครับตอนนี้ดูงานให้ดีๆนะระวังจะผิดพลาดนะครับเพราะฉะนั้นคนวันพฤหัสวันนี้นะครับ โปรเจกต์มีเงินมีอิจฉาจริงๆครับคนวันพฤหัสครับดวงชะตาที่เกิดวันศุกร์เป็นยังไงเรามาดูกันครับโอ้อยากจะขยับขยายเนาะอยากจะขยับขยายตอนนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะซื้ออสังหาริมทรัพย์นะครับถ้าคุณซื้ออสังหาริมทรัพย์อันนี้เป็นการขยับขยายชีวิตของคุณเนาะขอให้ขยับขยายได้ไปด้วยดีกันนะครับคนวันศุกร์ครับ เอาที่เกิดวันเสาร์เป็นยังไงเรามาดูกันครับคนวันเสาร์ในวันนี้นะโอ้โหวางแผนงานนะครับมีโอกาสที่จะทำโปรเจกต์ใหญ่เดินแผนเดินงานไปข้างหน้านะครับในการเดินไปของคุณในคราวนี้คุณวางแผนเนี่ยอยากจะทำงานที่ใกล้บ้านใกล้ครอบครัวคุณนะครับฉะนั้นคนวันเสาร์ตั้งใจนะครับทำแผนงานอันนี้เพื่อที่จะได้ย้ายหรืออาจจะได้กลับมาทำงานใกล้บ้านของคุณนะครับคนวันเสาร์ครับดวงชะตาที่เกิดวันอาทิตย์เป็นยังไงเรามาดูกันครับดวงชะตาที่เกิดวันอาทิตย์ในวันนี้นะครับผมมีเกณฑ์ที่จะเดินทางในการเดินทางของคุณในครั้งนี้ไปเจอคนรักเก่านะไปเจอคนรักเก่าไปเจอกิ๊กเก่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราวางถ่านไฟเก่าคุนะระวังเออเพราะฉะนั้นคุณให้มุ่งมั่นเกี่ยวกับเรื่องงานเกี่ยวกับเรื่องโปรเจกต์ของคุณนะครับอย่าพึ่งไปมองเรื่องความรักมากเดี๋ยวจะมีปัญหาตามหลังครับคนวันอาทิตย์ครับ